โอเคครับ ก็มาอยู่กับผม MRiseeyou นะครับ เราจะลงศึกชิงเจ้ายุทธจักร คัดเซียนนะฮะ คัดเซียน2นะครับ เป็นวอลแยกนะครับ รอบนี้ นะฮะโอเค ได้แล้วนะครับผม ลงเลยครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครลงบ้างนะครับ คาเซียน2 ชิบหาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องคลิกขวา skill 2ตัวออกก่อนนะครับ อันตราย war เริ่มแล้วนะครับผม โอเค ปิดไปแล้วนะฮะ skill โจมตี2ตัวเนี่ย อันตรายฮะ สำหรับผม เฮ้ย แม่งเยอะว่ะ โดนแรงจังวะวันนี้ เฮ้ย จะตายแล้ว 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 บ้าไปแล้ว เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งตาย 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 ขอเก็บเลือดก่อน เก็บไอเทมก่อนนะครับ วันนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์ ทำไมโดนแรงจังอะ ครั้งที่แล้วโดนไม่แรงขนาดนี้นะครับผม ม่อนไล่จังเลยเว้ยเฮ้ย วันนี้ก็ไม่ได้ลงตัวหมอนะฮะ สำหรับคาเซียน2นะฮะ ตัวหมอยังคงลงสู่ศาลอยู่กับพันกวาง นะ เราพยายามไม่ให้แบบ เสียเที่ยวนะ เสียเที่ยวโดยเปล่าประโยชน์ ขอ4เหรียญก็พอครับ วันนี้เราเอาที่สบายใจวันนี้ไม่รู้ทำไมโดนแรงจัง รู้สึกว่าตัวในนี้มันตีผมแรง คลิปที่แล้วนะฮะ รู้สึกว่าจะตีเบากว่านี้เยอะนะฮะ ผมเลยรู้สึกว่าอันนี้มันตีแรงไง มันแรงจังวะ ไอ้พวกนี้ก็ตามกูจังเงี้ย ตามกูใช่ไหม กูสู้แล้วนะเนี่ย สู้เลยนะครับตอนนี้ มันต้องโดนสักตัวแหละ แม่งให้ดีโดนสะท้อนหาย มันลุมเยอะชิบหายอะ นะฮะ ลุมกูจัง ลุมกูทำไมนักหนาวะ เดี๋ยวโดนสะท้อนอีกแม่ง หาลั่นเดี๋ยว เนี่ย สกิลหมู่มันอันตรายฮะ ตัวใกล้ๆไม่ยอมตีเนาะ ไปยิงแม่งตัวไกลๆนู่นแหละ งงเหมือนกัน เก็บ item ก่อน item เต็มไปหมดนะ แต่ไม่ได้เก็บเลย อ้าวเริ่มหายครับ item เริ่มหาย หายไปแล้วนะครับ ครบรอบ1นาที15วิใช่ป่ะ รู้สึกว่ามันจะหายไป ไม่เป็นไร เราเก็บเท่าที่ได้ฮะ เก็บเท่าที่ได้ เท่าที่เหลือก็แล้วกัน ฮันก็กำลังจะตีบอสตายแล้ว โอเค เก็บหมดนะครับผม ไอเทม ยาจะได้น้อยหน่อย ชิบหาย ลืมปิด skill โดนสะท้อนตายเฉย โถ่ 2 เหรียญเอง ได้100กว่า 130 เสียเวลาเลยครับ ไม่ได้ไปรอบสุดท้าย นะฮะ ลืมปิด skill เมื่อกี้ ห้าวเกินไปแม่ง นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อน ผมอินเตอร์ซียูนะครับผม บ๊ายบาย